สวัสดีนะคะทุกๆคนวันนี้เราจะมาต่อหุ้นไทยเช้าค่ะช่อง9นะคะ หุ้นไทยช่อง9ค่ะ วันนี้สูตรมาแนวเดียวกันนะคะตัวนี้ หุ้นไทยเด่นมากมายค่ะ10บนค่ะจัดไปเลยนะคะ690 23ค่ะ จัดไปเลยนะคะเด่นอยู่ที่690นะคะเพื่อนๆนะ60 90สายลากเลยนะคะ ฟันตัวเดียวเลย0นะคะ ฟัน0นะคะ ตัวนี้จัดเด่นๆเลย0นะคะ06 09 02 03ค่ะ นะคะ กันก็อยู่ที่0รอง9 92 93นะคะ0รอง9นะคะ ฟันนะคะตัวนี้ฟันเด็ดๆเลยค่ะฟัน0 2 9 2 6นะคะ ตามนี้เลยค่ะเด่นๆของเขานะคะ จัดไปเลยค่ะเพื่อนๆมาแน่นอนเช้านี้นะคะแนวทางนะคะวันที่25ค่ะเดือน3ปี64นะคะ จะทำไว้นะคะ แนวทางหุ้นไทยเช้าช่อง9 10บนยังแม่นอยู่จัดไปเลยค่ะเพื่อนๆนะ จัดไปเลยขอให้ได้ขอให้โดนนะคะบุญมาวาสนาเกิด3ตัวจับไปเลยนะคะ903 902นะคะ แล้วก็693นะคะ692นะคะ ตามนี้เลยนะคะ ขอให้ได้ขอให้โดนนะคะบุญมาวาสนาเกิดจับเอาค่ะ3ตัวนะคะ นะขอบคุณทุกคนค่ะบ๊ายบาย